ล่าสุดคนลุกขนชันอีกแล้วครับที่เวียดนามนั้นเลือกไทยกับการทูตตอกหน้าฝั่งของกัมพูชาครับที่ในชายแดนนั้นไม่มีใครครบด้วยพร้อมกับตอนนี้สถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับเรียกได้ว่าขามรเองก็ยังเติมกําลังมาไม่หยุดจากรายงานแนวหน้าพร้อมกับกองทัพไทยของเราออกมาแฉว่ากองทัพของขเมรครับมีการทิ้งกําลังพลทหารเกลื่อนแนวรบ ทั้งที่มีชีวิตอยู่และก็ไม่มีชีวิตก็เรียกว่าในสถานการณ์ตามแนวชายแดนเนี่ยที่ต้องจับตาไป็พิเศษก็เป็นช่องอานมา้าจังหวัดอุบลและก็ตรงพื้นที่ภูมะเขือที่ฝั่งของเขมรนั้นละเมิดกฎละเมิดแบบทุกอย่างเลยเติมกําลังมาอีกแล้วโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของเราแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ย ในแนวชายแดนครับก็ยังไม่มีการปะรทะเกิดขึ้นหลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมาเพิ่งประทะกันแบบเสศจสับในช่วงเวลาตีห้านะครับฐานเราก็มีหลักฐานชัดเจนว่าฝั่งของกัมพูชานั้นมีการยิงปืนเล็ก มีการยิงปืนคอหรือว่ามีการคว้างระเบิดมาโจมตีฐานของไทยเราได้ในแนวชายแดนแต่สิ่งที่ต้องพูดถึงและก็สําคัญไปกว่าน,นั้นนะครับก็คือล่าสุดเนี่ยมีอัปเดตจากกองบินไทยเราครับว่าพบตัวแล้วเจอแล้วกับฐานพรานทั้ง19นายหลังจากลาดตระเวนแนวชายแดนในพื้นที่ประทะเพื่อทําการค้นหาจุดติดตั้งของบ m 2 1ของเขมรซึ่งก็ขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันที่23กรกฎาคมก่อนที่จะมีการประทะกันด้วยซึ่งล่าสุดเนี่ยกองพันบินที่3เนี่ยก็ได้ทําการบินค้นหาและก็ ช่วยเหลือทุกนายอย่างปลอดภัย19นายเยอะมากนะครับแล้วเป็นทหารพรานที่ออกไปสอดแนมหาข่าวในเรื่องของจุดติดตั้ง B21 ของคำเห็นด้วยหมายความว่า กองทัพไทยของเราเนี่ยรู้มาก่อนแล้วครับว่า,าเมรเขาจะทําการโจมตีก็มีการเคลื่อนอาวุธหนักยุโทโธปกรณ์หลายตัวหลายอย่างซึ่งเราก็มีการสอดแนมด้วยแหละแต่ก็ยังเป็นเรื่องดีครับที่กลับมาแบบปลอดภัยทุกนายถ้าเกิดว่ากองพันธุวินดี่3ไม่บินค้นหาฐานพลานทั้ง19นายจะใช้เวลา3-4วันในการเดินมาถึงจุดหมายซึ่งแต่ละคนก็สภาพอิดโรยมากๆนะครับเนื่องจากสเสบียงนั้นไม่ได้มีการเตรียมไว้เยอะแยะมากมายขนาดนี้และที่เป็นเรื่องดีก็คือการไม่ได้เจอกับทหารของขเมรน,นะครับถ้าเกิดเจอกัน ผมคิดว่าเราอาจจะเป็นรองเยอะแน่ๆนี่ก็คือความเสียสละของฐานพรานไทยเรานะครับที่อยู่แนวหน้าตลอดและก็จะเข้าพื้นที่เป็นหน่วยงานแรกๆเลยในการรบตลอดแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นทางฝักฝั่งมาเลเซียทางฝั่งเขมรหรือว่าทางฝั่งพมา่าเนี่ยแนวชายแดนจะมีฐานพรานเราอยู่ทุกจุดเลยและก็ยังมีเสียงจากแนวหน้าในการรบพื้นที่ชายแดนครับก็บอกว่าเขมร ต้องมาเก็บปุ๋ยโดยด่วนเพราะว่าตอนนี้กลิ่นเริ่มโชยเยอะมากนะครับโดยเฉพาะจุดที่โดนไขยักษ์2,000ปอนของ F16 ไทยเราโดยเฉพาะในจุดที่โดนไขยักษ์โดยเฉพาะในจุดที่โดนไขยักษ์2,000ปอนกับ F16 ไทยเราครับก็เรียกว่าไม่ได้มีสภาพเดิมและเหมือนจะกระจายไปถึงแนวหน้าด้วย นี่ก็เป็นเสียงจากแนวหน้านะครับส่วนอีกรายงานหนึ่งเกี่ยวกับพื้นที่ชายแดนนะครับก็เป็นรายงานล่าสุดและก็เชื่อถือได้ว่าตอนนี้ทัพขเมเณรเองยังเติมกําลังไม่หยุดเลยในพื้นที่ช่องอันม้ากับพื้นที่ภูมะเขือซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแนวสีสะเก็ดกับอุบลราชธานีที่ขเมเณรหวังที่จะยึดคืนมาให้ได้โดยเฉพาะภูมะเขือครับที่เขาเคยอยู่มาสิปีก็ไม่อยากออกแล้วก็อยากจะได้คืนแต่มันก็ต้องหนักหน่อยนะสําหรับขเมเณรเพราะว่าไทยเราพอได้แล้วก็ไม่ยอมเหมือนกันแล้วเราอยู่สูงกว่าด้วยเนย าากนี่ก็คือเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับตลอดแนวชายแดนของไทยเราครับโดยเรามาพูดถึงข่าวสารล่าสุดกันบ้างที่กองทัพไทยของเราเนี่ยออกมาถแถลงแบบชัดถ้อยชัดคำครับว่าผิดหวังรัฐบาลกัมพูชาที่ออกมาปฏิเสธข้อเท็จจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแนวหน้าพร้อมกับตำหนิกองทัพของเมนว่ามีการทอดทิ้งกำลังพลทหารให้รบโดยรำพังโอ้โหนี่มันเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมากนะครับคือคเขมรเนี่ยเขาเื่อประเทศชาติเขาอยู่แล้วนะแต่การที่ กองทัพไปทอดทิ้งหิวข้าวเนี่ยก็ไม่ได้กินหรือว่ากําลังเสริญต่างๆเนี่ยก็ไม่มีให้โดยที่ล่าสุดครับโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเองก็ได้มีการแถลงข้อเท็จจริงนะ ที่ทางกัมพูชานั้นละเมิดข้อตกลงในการหยุดยิงพร้อมกับชี้แจงและก็แสดงจุดยืนต่อกรณีดังกล่าวซึ่งข้อแรกครับกองทัพของไทยเราก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยยึดถือข้อท็จจริงนะและไม่กล่าวหาโดยไร้หลักฐานนะครับจากข้อมูลที่กองทัพไทยเปิดเผยต่อสาธารณชนเนี่ยในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชาโดยยัง,งยืนยันว่าทหารกัมพูชาเนี่ยได้เปิดฉากการยิงเข้ามาที่ม่นานทหารไทยเราบริเวณตรงภูมะเขือและก็ช่องอานมาเมื่อวันที่29กรกรกฎาคมเวลา21นาฬิกา30นาทีแล้วเราก็ไม่ได้กล่าวหาแบบลอย ตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงทุกอย่างมีมีหลักฐานมีรูปภาพชัดเจนซึ่งก็ได้รับการตรวจสอบจากหลายหน่วยงานเลยทั้งการบันทึกภาพการสื่อสารและก็พยานแวดล้อมที่ยืนยันชัดเจนเลยแต่การที่ฝ่ายของขอมิปฏิเสธข้อเท็จจริงดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่การเพิกเฉยต่อหลักฐานนะครับแต่ว่ายังบันทอนความเชื่อมั่นของกลไกลสันติภาพในเวทีโลกซึ่งไทยเราก็ย้ำอยู่เสมอว่าเราปฏิบัติตามคำมั่นอย่างเคร่งครัดไม่ใช่แค่ออกมาพูดมุ่งมั่นและแน่วแน่แต่ไปสูดได้ด้วยการกระทำนี่แหละครับไม่เหมือนกับขม ฉันแน่วแน่ฉันทําได้ฉันกําลังจะทําแต่ไม่ทําสักทีส่วนข้อที่2ครับทางกองทัพบ,บอกว่าพฤติกรรมของทานกัมพูชาเองสะท้อนปัญหาหลายอย่างมากในกองทัพของตัวเองนะครับท้งเรื่องของทหารกัมพูชาเนี่ยบางหน่วยนะยังคงใช้อาวุธหลังการหยุดยิงซึ่งเป็นการสะท้อนความไร้ประสิทธิภาพของกองบัญชาการ และก็ขาดวินัยในหมู่ของทหารระดับปฏิบัติการซึ่งกองทัพของกบูชาเองไม่สามารถที่จะควบคุมกําลังพลของตัวเองได้หรือว่าหากเลวร้ายกว่านั้นนะครับอาจเป็นการที่มีผู้เจตนาเนี่ยปล่อยให้เกิดความรุนแรงเพื่อหวังผลทางการเมืองบางประการโอ้โหข้อความนี้เนี่ยตบหน้าฮุนเซนฮุนมาเน็ตกันเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกข้อนึงเป็นข้อที่3ครับไทยของเราก็ยืนยันเจตนารมสันติภาพโดยเปิดรับการตรวจสอบจากกลไกที่เป็นกลาง และให้ความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างเต็มที่นะครับจะมาตรวจสอบอะไรก็มาเลย ในด้านการตรวจสอบข้อเท็จจริงการเข้าถึงพื้นที่การเปิดเผยข้อมูลโดยไม่มีสิ่งใดต้องปกปิดเลยซึ่งฝ่ายไทยเราเนี่ยมั่นใจในความโปร่งใสามากๆนะครับและก็เชื่อมั่นว่าความจริงจะเป็นเครื่องยืนยันในความรับผิดชอบและก็ความตั้งใจที่แท้จริงส่วนอีกข้อหนึ่งข้อที่4ครับกองทัพของเราก็เรียกร้องให้กัมพูชานั้นทบทวนตัวเองนะหยุดกล่าวหาผู้อื่นโดยที่ไม่แก้ปัญหาภายในก่อนซึ่งก็มีการบอกว่าก่อนที่รัฐบาลกัมพูชาครับจะก,กล่าวหาประเทศอื่นว่าบิดเบือนความจริงควรหันกลับไปตรวจสอบตัวเอง ว่าเหตุใดคําสั่งหยุดยิงจึงไม่สามารถหยุดเสียงปืนในแนวหน้าได้หากไม่สามารถควบคุมทหารของตัวเองได้ในการสู้รบเนี่ยอมหมายความว่ารัฐบ,บาลขาดอํานาจในการควบคุมบัญชาการกองทัพข,ของตัวเองอย่างสิ้นเชิงการที่ไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยก็หมายความว่าเป็นความอ่อนแอของกองทัพและก็ร้สิทธิ์เยเป็นความอ่อนแอของกองทัพและไร้เสถียรภาพส่วนอีกข้อหนึ่งครับข้อที่5 กองทัพไทยเราก็ได้ออกมาแฉเลยชัดๆเลยครับว่าสุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์ที่ฐานกัมบูชาใช้อาวุธประจํากายและก็ใช้อาวุธประจาหน่วยขนาดเล็กยิงเข้ามาฐานที่มั่นไทยเราเมื่อคืนเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าฐานกัมบูชาเองในแนวหน้าถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามรังพังในพื้นที่ห่างไกลโดยขาดการดูแลครับทั้งการส่งกําลังบํารุงจากกองทัพขมรโดยมีฐานกัมพูชาหลายนายเลยนะที่ยอมวางอาวุธและเข้ามอบตัวต่อฐานไทยในเวลาต่อมาก็เรียกว่า กองทัพไทยเราเนี่ยแฉแบบไม่รู้จะแฉยังไงอยู่ที่ฝั่งองเขกรมีแล้วครับจะแก้ต่างยังไงได้บ้างซึ่งดูแล้วเนี่ยการแก้ต่างของกขะมีก็บอกว่าการถแถลงของไทยไม่เป็นความจรงิงเราเนี่ยชนะเรายึดหลักในสันติภาพเป็นการออกมาถแถลงที่ น่าอายน่าขายหน้ามากๆนะครับแล้วเป็นการปิดข่าวของประชาชนในประเทศตัวเองเนี่ยเหมือนเกาหลีเหนือเลยนะที่ปิดแบบโอ้โหไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วไปโกหกคนทั้งประเทศแบบนี้ทั้งที่เรามีข้อเท็จจริงทุกอย่างในขณะที่รัฐบาลขอขมานี่ก็มีการกล่าวอ้างถึงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่เพื่อสันติภาพในทุกประทัดของแถลงการแต่เหตุการณ์วันนี้ก็เชื่อเหตุว่าการปฏิบัติที่ไม่ได้หวังผลทางยุทธวิธีแต่เป็นการเรียกร้องจากความรู้สึกทอดทิ้งไม่มีสเสบียงไม่มีการหมุนเวียนกําลัง และขาดสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานในการดํารงชีพซึ่งเป็นการทอดทิ้งทหารอยู่กลางปากกลางดงเลย ซึ่งอันนี้เป็นข่าวจากกองทัพไทยเรานะครับแล้วก็ยังมีการเรียกร้องนะให้รัฐบาลกัมพูชาและก็กองทัพกัมพูชาเองหันกลับไปดูแลฐานของตัวเองก่อนที่จะกล่าวหาใครว่าบิดเบือนซึ่งพฤติกรรมของฐานคมเณรครับกับการแสดงออกที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเหนื่อยล้ามากหวาดกลัวหิวโหยและก็ต้องการให้ผู้บังคับบัญชาของตัวเองเนี่ยดูแลและแสดงความรับผิดชอบมากกว่าออกมาแก้ตัวและโกหกซ้ำซากอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของกองทัพไทยนะครับออกมาถแถลงตบหน้าคำเรแบบ โอ้โหไร้ปราณีกันเลยทีเดียวซึ่งเราเองก็ยืนยันแหละว่ามีความมุ่งมั่นต่อกระบวนการสันติภาพโดยแท้จริงพร้อมกับดําเนินการอย่างโปรง่งใสมีวินัยและก็ยึดมั่นในสัญญาที่ให้ไว้ต่อประชาคมระหว่างประเทศก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับถ้าเกิดกัมพูชาสํานึกหน่อยนะการที่เราจับเฉลยศึกได้18บดนายสิคนเนี่ยแล้วเราไม่ทําอะไรเลยโดยก็แทบจะส่งคืนด้วยซ้ำนะครับถึงขั้นเอาผู้ที่เสียชีวิตสองนายเนี่ย กลับมาด้วยซึ่งเราไม่เอามาก็ได้นะครับเราจะปล่อยให้อยู่ในป่าก็ได้แต่เราไม่ทําแต่ฝั่งของขมรเองไม่ได้สํานึกบุญคุณแต่อย่างใดและก็ไม่ได้มีการออกข่าวด้วยว่าเราทําแบบนี้เราใจดีแบบนี้เป็นพระเอกตลอดเวลาสาหรับทหารไทยเรานะครับส่วนอีกเรื่องราวนึ่งเกี่ยวกับกองทัพของไทยเราครับกดีเรียกว,ว่าการที่เราประทะแนวชายแดนแบบนี้ถึงแม้ว่าเราจะสู้กับขมรได้ยันกับขเมรอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่เราขาดก็คือยุทธุปกรณ์ในเชิงรุก ที่เรายังไม่ได้ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับซึ่งสเสถียรภาพของกองทัพไทยเราตอนนี้อาวุธส่วนใหญ่ที่เราใช้เนี่ยก็เป็นเชิงรับเพื่อตอบโต้เท่านั้นแต่ว่าล่าสุดครับทางกลาโหมของไทยเราก็บอกว่าจะมีแผนในการจัดหายุทโธปกรณ์3เหล่าทัพเลยทดแทนการที่ใช้ไปหรือว่าสึกหลอเพราะหลังจากที่ได้มีการสู้รบมาแล้วเนี่ยรัฐบาลเองก็พร้อมที่จะซับพอร์ตและก็เพิ่มความแข็งแกร่งในการรบให้สูงขึ้นที่ผ่านมายุทโธปกรณ์ที่เราจัดหาก็ เป็นในเรื่องของเชิงรับนะครับแต่ต่อไปเราต้องมีเชิงรุกด้วยเผื่อว่าขเขมนมันยังไม่ยอมเราก็จัดการรุกคืบไปเลยโดยจะทําการจัดหาครับก็คือประมาณ50ยุทธปกรณ์ด้วยวงเงินประมาณ10,000ล้านแต่หากรัฐบาลไม่มีเนี่ยมีไม่แก่้5000ล้านเราก็ต้องตัดออกตามความจําเป็นหรือว่าเร่งด่วนอันนี้ก็ผมเห็นด้วยนะครับที่จะมีการจัดหายุทธปกรณ์แบบนี้เพื่อที่จะให้กองทัพของเราแข็งแกร่งขึ้นเพราะว่าตอนนี้ตลอดแนวชายแดนเนี่ยทั้งเรื่องของพม่าและก็เรื่องของมาเลเซียหรือว่าลาวเนี่ย เราแทบจะไม่มีปัญหาในส่วนไหนเลยแต่จะมีปัญหาเฉพาะกับขมิญนี่เลยครับไม่รู้เป็นอะไรนะถ้าเกิดพูดถึงการประทะกันในแนวชายแดนเนี่ยเราน่าจะปะทะกับขมิมาแล้วไม่ต่ำกว่า10ครั้งได้นะครับส่วนใหญ่ก็สู้กับขมิเยอะมากเอาละมาต่อกันที่เรื่องของการทูดกันบ้างครับที่ล่าสุดขนลุกกันเลยทีเดียวเพราะว่ารัฐมนตรีการต่างประเทศของเวียดนามครับได้เข้ามาเยือนไทยและก็บอกว่าเป็นห่วงกับสถานการณ์ตามแนวชายแดน ซึ่งเวียดนามแสดงจ,จุดยืนหนุนการทูตของไทยมากนะครับพร้อมกับขอบคุณที่เข้าใจท่าทีและก็ความจริงใจของไทยเราในการแก้ไขด้วยปัญหาสันติวิธีนี่แหละครับคือเวียดนามครับไม่ใช่ว่าเวียดนามไม่ทะเลาะก,กับขเขมรเวียดนามเองก็เริ่มมองหน้ากับขเขมรไม่ติดแล้วนะครับเพราะแนวชายแดนเนี่ยมันใกล้กันแต่ส่วนใหญ่ขเขมรเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มาสนใจแต่ไทยเราแต่ว่ารอบนี้การที่ ทางฝั่งของเวียดนามเองมีการมาเยือนไทยเราแบบนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีแล้วว่าขมรถ้าเกิดยังไม่หยุดถ้าเกิดเปิดแนวรบใหม่ถ้าเกิดทาให้แนวรบมันใหญ่กว่านี้ อาจจะดุดหนักกว่านี้ก็ได้ซึ่งล่าสุดเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับได้เปิดเผยถึงการเดินทางเยือนซึ่งล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับก็ได้มีการเปิดเผยในเรื่องของนายบุยแทงเซินนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าก,การกระทรวงต่างประเทศของเวียดนามได้เข้ามาเยือนไทยเราครับโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อแสดงความห่วงกังวลต่อสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เกิดขึ้นในตอนนี้และ ทางเวียดนามเองก็พร้อมที่จะมีบทบาทในการสนับสนุนการแก้ไขความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งในโอกาสนี้เองครับทางฝั่งไทยเราก็มีการกล่าวขอบคุณเวียดนามเป็นอย่างมากที่เข้าใจท่าทีและก็สนับสนุนการดําเนินการทางการทูตของไทยโดยเน้นย้าว่าไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีโดยก็เน้นย้าว่าไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีมีความจริงใจต้องการที่จะแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีแน่นอนซึ่งนอกจากประเด็นเกี่ยวกับเรื่องชายแดนแล้วเนี่ยทางฝั่งเวียดนามเองก็ยังมีความยินดีที่จะ เพิ่มความสัมพันธ์กับทวิภาคีที่ใกล้ชิดโดยได้มีการหารือถึงแนวทางต่างๆในเรื่องของการยกระดับความร่วมมืออย่างครอบคลุมอย่างเช่นการจัดทําแผนปฏิบัติการหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านหรือว่าการส่งเสริมความเชื่อมโยงและการท่องเที่ยวระหว่างกาันรวมถึงแลกเปลี่ยนการเดือนระดับสูงในอนาคตด้วยและก็แน่นอนว่าการเดือนของรองนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศของเวียดนามครั้งนี้อาจจะเป็นการตอกย้ําถึงความสัมพันธ์อันดีและก็บทบาทของเวียดนามในฐานะมิตรประเทศที่ให้ความสําคัญกับสเดียร ในภูมิภาคอาเซียนพร้อมกับมีการพูดถึงดำเนินการทางการทูตของไทยในการหาทางออกต่อสถานการณ์ตามแนวชายแดนอย่างสันตินี่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการทูตของไทยที่เวียดนามเนี่ยมาเป็นชาติแรกเลยซึ่งเขาเองก็น่าจะไม่ดีต่อขมรด้วยซัพพอร์ตเราแบบเต็มที่นะครับส่วนฝั่งของกัมพูชาเรื่องของการทูตของเขานั้น ก็เรียกว่ารุกคืบเช่นเดียวกันนะครับมีการเชิญทูตถึง13ชาติลงพื้นที่ตามแนวชายแดนพาไปดูซากอนุสาวรีย์ตาอมแถมใส่ร้ายไทยเป็นผู้ทําลายโดยอัปเดตล่าสุดจากทางฝั่งฝั่งเวียดนามครับในวันที่30กรกฎาคมเมื่อเวลา10นาฬิกาที่ผ่านมามีรายงานด่วนเลยนะครับว่ากัมพูชานั้นได้เชิญคณะทูตและและก็ผู้ช่วยทูตทหารจากทั้งหมด13ประเทศเนี่ยพร้อมด้วยนักข่าวต่างประเทศลงพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ตาอมซึ่งผลเอกฮุนมาเนตเนี่ยเคยสร้างขึ้นโดยละเมิดบันทึกความเข้าใจปี43 บริเวณจุดผ่อนพลนช่องอานม้าหรือที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นช่องอานแซะเพื่อให้ตรวจสอบซากปรักหักพังจากการสู้รบภายหลังจากการหยุดยิงในการลงพื้นที่ครั้งนี้ครับกัมพูชาเองก็ได้มีการกล่าวหาฝ่ายไทยอย่างบิดเบือนว่าเป็นผู้ทําลายอนุสาวรีย์ตาอมดังกล่าวแต่ก็มีข้อได้จริงออกมาเช่นเดียวกันว่าเป็นฝั่งของกัมพูชาเนี่ย ที่ยิงปืนใหญ่พลาดไปโดนเองตามรายงานสื่อของขมรเองครับก็บอกว่าคณะทูตและก็ทูตด,ดางทหารนั้นประกอบด้วยสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นรัสเซียเกาหลีออสเตรเลีย รวมถึงประเทศในอาเซียนได้แก่มาเลเซียอินโดฟิลิปปินสิงคโปร์ลาวเวียดนามและก็เมียนมาซึ่งได้เข้ามาตวารวจสถานการณ์จริงในพื้นที่บริเวณจุดผนพรนช่องอานมานะครับจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าอานแซจังหวัดพระวิหารกัมพูชาย,ยังก็ระบุว่าการที่พวกเขาเชิญทูตมาแบบนี้เนี่ยก็เพื่อแสดงให้นานาชาติเห็นว่ากัมพูชาได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงซึ่งมีผลมาคับมาตั้งแต่เที่ยงคืน พร้อมย้ำว่ากองทัพกัมพูชานั้นได้ปฏิบัติตามข้อตกลงทุกอย่างแต่ก็เคารพเงื่อนไขต่างๆอย่างเคร่งครัดดูดูครับโอ้โหความโกโหกความหน้าด้านของเขมเมนไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับถือว่าไม่ใช่ชายชาติทหารนะถ้าเกิดเป็นชายชาติทหารเนี่ยเขาต้องพูดถึงความจริงเอาละ่ะอาจจะเสียเปรียบบ้างแต่มันต้องมีหลักความจริงอยู่บ้างนะครับไม่ใช่มากล่าวหาบิดเบือนกันแบบนี้แบบไม่มีหลักฐานไม่แน่นะครับอาจจะเป็นการไม่แน่นะครับอาจจะเป็นการยิง พลาดไปโดนเองหลังจากนี้เนี่ยต้องมารอตามกันว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเขมีมีการเสริมกำลังทั้งที่คุยกันไปนแล้วว่าห้ามเสริมกําลังนะแล้วก็ห้ามเคลื่อนย้าย ยูทูปกรอนไปพื้นที่อื่นแต่ไม่เป็นแบบนั้นนะครับเขมรก็ยังเติมกําลังอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ต้องรออัปเดตความคืบหน้ากันต่อไปเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกาลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับการอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย